นาคามีกลับมาเกิดอย่างเงี้ยมึงบ้าไว้เปล่า ตรงตัวเลยอนาคามีแปลว่าไม่กลับมา ไม่กลับมาเกิดมึงจะมาเกิดได้ยังไง <laughs> เห็นไหม มันขัดแย้งกันในตัวมันยังไปเชื่อได้อะคนเราจริงไหมล่ะ อ่ากรรมเนี่ยใครทำใครรับไม่ใช่เหรอ ใครจะมาให้พรมึงได้เอา จริงไหม เออใครจะมาดลบันดาลให้พรมึงได้เหมือนพระให้พรอย่างเงี้ย เขาทานร้อยหนึ่งขอให้มึงรวยร้อยล้านเนี่ยมันเป็นไปได้เหรอ ฮะพระพุทธเจ้าก็พูดเหตุปัจจโย ทุกอย่างเกิดจากเหตุจริงไหมล่ะเหตุเป็นปัจจัยอ่ะ อุปนิสัยปัจจโย เห็นไหมอันนี้มันมีเหตุมีผล จริงไหม อ่าเหมือนพญานาคอย่างเงี้ยอยู่ชั้นจาตุมน่ะ ฮะ มันก็เป็นเดรัจฉานกึ่งสัตว์กึ่งเทวดาแล้วมันจะมาช่วยอะไรเราได้ จริงไหม มีแต่มาดนั่นน่ะฮะ โวหารนี่โอ้โหยังพระอรหันต์น้อย ฮะพูดมีฤทธิ์มีเดชอย่างนั้นอย่างนี้มึงเพ่งมาหากูดิมา มาใครมีฤทธิ์พลังจิตเยอะๆนี่เพ่งมาหากูเนี่ย เนี่ยกูพูดออกทีวีเลยเนี่ยมา เพ่งมา มาใครมีฌานสมาบัติมาเพ่งมาเนี่ยเพ่งมาหาพระองค์เนี้ย ฮะ เพราะมันไม่รู้มันก็กลัวสิ เทวทัตแต่ยิ่งเก่งยังทำอะไรไม่ได้ยังเอาตัวลงนรกไม่พ้นออกจากนรกไม่ได้เลยไอ้เรื่องฌานสมาบัติแปดเนี่ย กูจะบอกให้ สติปัญญาต่างหากที่ทำให้พ้นทุกข์ จะบอกให้ฌานเป็นสิ่งที่ประกอบเฉยๆสมถะและวิปัสสนามันมีอยู่แต่ไม่ได้ใช้อาศัยไปมาทำให้บริสุทธิ์ได้หรอก คนจะบริสุทธิ์เนี่ยด้วยสติปัญญา เห็นไหมพระพุทธเจ้าก็บอกสัตว์จะบริสุทธิ์ด้วยสติปัญญา จริงไหม อ่า จำไว้ไม่ใช่เพ่งฌานเชื่อมจิต เชื่อมได้แต่กล้วยกับเหล็กนั่นแหละกูบอก ฮะ มามาเชื่อมกูเนี่ย แหม ถ้าพระพุทธเจ้าเชื่อมได้พระองค์ยิ่งมีเมตตากูว่าเชื่อมท่านเชื่อมให้หมดเป็นพระอรหันต์หมดแล้ว จริงไหมล่ะ ไม่มีหรอก มันทำไม่ได้ กรรมใครกรรมมันถ้ามึงไปเพ่งคนอื่นได้ฮะไอ้ของคนอื่นได้มึงจะมีมีกองทัพไปทำหาอะไรก็เอาผ้าพวกนี้สินะไปเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเลย โน่นส่งไปอิสราเอลน่ะนำเงินเข้ามาไป สู้กับกัน <laughs> ไม่ต้องใช้อาวุธหรอกไปนั่งเพ่งให้เขาดูสิ ฮะ มันเป็นไปไม่ได้มันไม่เข้าใจหลักการของศาสนาด้วยซ้ำไป ฮะ ฌานเนี่ยเขาอาศัยความสงบสมาธิเนี่ยเพื่อให้เกิดวิปัสสนาด้วยสติปัญญาต่างหากที่จะไปตัดกระแสพวกนี้ เหมือนเราอาศัยเรือข้ามน้ำนี่แหละ จริงไหมเมื่อข้ามไปถึงฝั่งนั้นมึงจะแบกเรือไปด้วยไหม เพราะฉะนั้นเราแค่อาศัยเฉยๆเป็นอาวุธเฉยๆสมาธิเนี่ยนิดหน่อยแค่ให้มีกำลังเป็นวิปัสสนาให้กำลังของสติงั้นจะเรียกมหาสติมหาปัญญาเหรอ จำไว้ทุกวันนี้ที่ฝึกอานาปานสติสติเห็นไหมเพื่ออบรมสติให้มีกำลัง ฮะ สติเตสังนิวารณัง สตินี่แหละจะกลายเป็นพุทธะกูจะบอกให้ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราเนี่ยอย่าไป หลงความคิดอย่าไปหลงทิฏฐิตัวเองนะให้เชื่อพระพุทธเจ้าฝึกอานาปานสติเนี่ยนะหาทาง ขวนขวายพ้นทุกข์ให้ตัวเองให้ได้เนาะ เออเพราะฉะนั้นนะ หลวงตากล้าพูดเลย พลังจิตเนี่ยเขาไม่ได้อาศัยไปเพ่งคนอื่นไปเบียดเบียนคนอื่นอย่างนั้นมันไม่มีศีลมีธรรมหรอกเข้าใจไหมแล้วมันก็ทำไม่ได้ เขาอาศัยสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาเพื่อให้เกิดสติไม่ใช่อาศัยสมาธิเพื่อจะไปหาเงินหาทองไปเพ่งคนอื่นนะ อ่าถ้ามันเพ่งได้เทวทัตเพ่งพระพุทธเจ้าแล้ว อ่ะจริงไหมล่ะ เกลียดใครก็ไปเพ่งให้เขาตายอย่างนั้นเหรอ มีแต่คนโง่แหละจริงไหมสติปัญญาต่างหากนะ เออ ฝึกสติฝึกสตินะ